แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดเผาะ อีหน่อยก็บ่ตื่นจักเทื่อก็เลยมากินก่อน สดฮ้อนๆพี่น้องมาเด้อ อืม แซ่บบักคักอืม อืม
กินน้ำแน่
อุ้ย มาแต่ยามใดพ่อใหญ่
ว้าย จอบแต่เหิงยามได้สิมาจักเทื่อ
หึ อื้อหือมานั่งดูนี่แล้วนะ
อืม
อื้อหือ
งดงามมากแล้ว เจ้าเอาหน่อไม้ข่อยไปเบิดเนาะข่อยว่าสิแกงบ่ได้แกงเลยมาถ่าจอบกินน้ำเจ้านี่ล่ะแม่ใหญ่
อืม
ยับยับยับ
หยาบ
เออตุ๊
ข่อยเอิ้นเจ้าละบ่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังอีก
หิว เร็ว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  อืม โอ้ย สิยับก็ยับเด้อ
ห่วย คุ้นๆแท้ เอาซั่น
โอ้มีข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง
เอาแล้วบ่ได้ถือหยังมากินนำบ่
บ่
โอ้ย
อืม
ข้าวเขิวก็บ่ได้เอามาละ
อืมแซ่บ อืม
กิน
กินเลยบ่
เออ
เด้ว่าบ่ถือกันเด้อ
อืม
แต่ปิ้งไก่เครื่องไม้
ปิ้งไก่แต่เช้าพู้นน่ะ
<laughs> อืมแซ่บเด้อแม่ใหญ่
ผักก็ใส่
ข้าวนำกันเด้อครับ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะพี่น้อง ผักขะแยงมาเด้อค่ะ อืม ดอกกระเจียว
อืม ผักน้ำ
หอม
แกงแซ่บมันเป็นไง
อืม ดูแล้ว ลุงบ่
นะครับ อืม
อืม แมงขนุนเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยัง อื้อหือ
ผักขะยา อืม
นอนจะเจ้าของทำตาสวด
อืม ผักหยัง เจ้าว่า
ใบดินเมาเอ้ย ใบใบดินเมาเอ้ย
อืมอืม
ใบดินไหม้เผา
อืม แม่นผู้ลางคนกินบ่เป็นเดะนี่ อืมพี่น้อง ใบอ่อน ต้นหมากลิ้นไหม้ เอาไปเผาไฟมากินกับแกงหน่อไม้แซ่บ ลองเบิ่งเด้อ อืม
แซ่บตัวละไม่ไง
อืม น่าก็สิญ้องบ่
อืม
อือหือ ปกติข้อยสิเอิ้นว่าเหรียญสิบ อันนี้เหรียญหยังเกาะบัดนี้
หืม เหรียญเศร้า
<laughs> เหรียญซาว
โอ้เดี๋ยวแม่งหันนู่นใส่พร้อมบ่
อืม มันขึ้นในต้นดอกคูณหน้าเรือนเจ้า
อืม หลายบ่
เฮือนเจ้าเจ้าบ่รู้ติ
อืม
หือ เมื่อคืนข้อยสิไปกางเขียด
เห็นบ่
อืม
อืม
เต็มต้นหนึ่ง
อืม
เจ้าบ่กินข้อยก็เลยเอา
เห็นหยัง
จ้ะ คือหย่องๆคือค่ะ อืมไปพ้อมันดอกใหญ่ค่ะ
ดอกเจียว
อืม ดอกกระเจียวสดพี่น้อง อืมหอม
แซ่บนะเมีย
แซ่บ
ไปแต่หาไม้เจ้าแกงอยู่อยู่เนาะ
คันข้อยบ่ไปพ้อก็บ่ได้กินพ่อใหญ่
อืม
อิ่มแล้วข้อย
ยิ้มเลย
อืม
อืม
แซ่บคัก อืม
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 อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไม่ไง
อิ่มล่ะ ไปใช้เป็น
ไปหาดำหน้าก่อน
อืม
เอาเด้อไม่ไงเด้อ
บ่ลงทางเก่าบ่ เอาลงทางเก่า
บ่อิ่มแล้ว ขอบใจหลายๆ
ไปเสย เอาละพี่น้องไปกันเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง บี เอ็ม Channel นี่เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่มาขอในเด้อพี่น้อง ไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ